Bringing this back to life.
ครับ
อยากให้มันยีตก tier หนึ่งปะล่ะ nerf แม่งเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มันตกเทียร์หนึ่งเทียร์หนึ่งอะไรเหรอต่อย คนใครที่เล่นมาจีนะ
เหมือนตอนนั้นที่ เหมือนเหมือนตอนนั้นน่ะตอนที่อะไรดัตเบด mythic ที่ไอฮิตฮิตกันอะสมัยก่อนมัดยี one shot อะไอดัตเบดอะแล้วนั่นอะแล้ว Riot ก็ nerf จนมัดยีแม่งตกไป tier สามอะ
อะไรครับอะไรครับไม่มีนะมันจีคือลูกรักของเจมส์อืม
ลูกรักเหรอ
อืมลูกรัก
ลูกรักเหรอ
รักจริงรักจริงหมายถึงพี่อะ
ใจ
พี่อะรัก
เอาจริงถามว่าตอนนั้นมัดยีมันผิดไหมเอาจริงมันไม่ใช่ว่ามัดยีกากเว้ยเขามันแค่กากแค่ไปเล่นสายดัตเบดแค่นั้นแหละมันกากแค่สายดัตเบดแต่ตอนที่มันตก
ไม่ปิดไฟออกป่ะทุกคน ผมปิดไฟออกไม่ทุกคน ไม่กราบ
เอ้าเล่นสายดัตเบดชอบเหรอ
ไม่อะไม่ไม่ส่วนตัวไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าดาเบตมันผมรู้สึกว่าการเล่นมาดีมันต้องตีอ่ะมันสนุกตรงตีแหละ ไม่รู้ว่าสำหรับผมนะแต่คนอื่นอาจจะแบบมีความคิดที่แบบแตกต่างกันไป
แต่ แต่ตอน
ที่ว่าเกมมา
ไคเซอร์กูกูมีการ์ด
เฮ้ย
กูมีการ์ดนะ
อ้าว
อ้าวอ้าว
ของฟรีเดี๋ยวนะ
อย่างนี้ก็เสร็จดีครับ
จะแฟดลงมาลาปะล่ะ
โอ้ยโมก
ถ้าแฟดลงมาลาก็เกินไปอ่ะ
ตายนะ
ตายดิรอเลยอะ พี่มอร์ไคเซอร์เขาทำอะไรไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้นะ เฮ้ยผมไม่ทำอะไรเลยเกมนะ
เดี๋ยวมันจะลากผม เดี๋ยวมันจะลากผมเข้า beta field เว้ย
ถ้าทำอะไร หกต่อต่อเจอนะ
ลากเข้าไปหนึ่งหนึ่งไง โอ้โห โคตรสวยเลย ไม่เป็นไร เรา อาลีตายโอ้โหอาลีเกือบฆ่าได้นะ อติแฟตอติแฟตคิว อีกทีเดียว
จ๊ะเอ๋เจอเกมตัวนี้แน่นอนจ๊ะเอ๋อ่ะไม่เจอ เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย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 จันเฮ้ยจันหน้าของแปลกๆ
เดี๋ยวนะ เอ้า แล้วทำไมตัวนี้มันตีอ่ะ
จัน หน้า ก็เกมมาอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยข้างล่างเกือบได้
ไปอยู่ โอ้โหเจอเกมอีกที่ไปแล้ว โอ้ได้ปะวะเกมนะ
อย่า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 เสี่ยงดีกว่า
โอ้มันเวลห้าแต่ไม่มีอันตีนี่มัน เราเวลห้ามันให้มีอันตี เกมก็ออกของ มันเกมเดอร์
ได้สแตนเบเกอร์แล้วนี่ว่า แล้วแต่วะ
อ๋อหมายดีนะมังกร skill skill สไลด์ลงมาเลย เอาไม่โดนเฮ้ย เฮ้ย อ้าว อ้าว what the fuck
อะไรวะ
ไปดูคลิปเอาแล้วกัน
อะไรวะ บวก บวกมอเตอร์ไคเซอร์อยู่ไม่ไม่ไม่ได้ดู
ไม่คือแบบว่าพี่แกเขาแบบว่าก็ skill ขึ้นไปใช่ปะแล้วก็แฟดลงมาอีกรอบหนึ่งแต่พี่แก skill Q ไว้ โคตรหา
แต่
อืมไม่ใช่แค่ตัวเดียวสินะ พร้อมจะหน้าขึ้นมา ในการหน้า เรียบร้อยหนึ่งศพ เรียบร้อย จะทำอะไรเปล่า ทำไหม ผมเพื่อ
ไม่มีอะโดนสแตนเบเกอร์หมุนตาย เซตอยู่ไหนอ๋อเซตตายแล้ว
อ้าวสวัสดีพี่ชาย ไม่ไม่น่าค่อยโบกนะประโยชน์ อุ้ยช่วยเจ็บมาก สวยครับ
ทำไมเจ็บจังวะ
น่าจะเอาตัว
ได้ริพอลมาเอาไปปล่อยเลนไหนดีเนาะ ไปปล่อยเลนกลางดีกว่า ดาดาดี ดาดาดีมันเงาไปแล้วด้วยดาดาดี ดาดาดี
ไป เราไป
ไปเลย
ไม่เอาคีบมัน เฮ้ยอย่าชนคีบเอาคีบ เฮ้ยไอ้นี่ลายคีบ ทำก่อนกัน
เอาป้อมก่อนดิ
มังกรก่อนดิ
แล้วค่อยไป มังกร อ่าอาลีไปเทเลไปการป้อมให้ด้วยขอบคุณครับ
โอ้ทีมเราเล่นเป็นกันจัด
ผมกำลังไป
อ๋อเห็นว่านก็เลยไม่กล้าเข้ามาสินะ ไม่ใช่เห็นว่าน ติดหลังเพื่อนผมเหรอครับ
มึงไม่ยัง
ก่อนไว้ก่อนเถอะ
สโลว์จังเลย
ไปละ ไม่ไปอีโดน
ว้าย
อันนี้ใช่กินอะไรสม
อันนี้จะกินโคเว่นไหมอ่ะเออโคเว่น
มามามาผมไม่เอาหรอ
ให้เขากลับบ้านเถอะ
เอาหมดแล้วกัน ทำไมทำไม
เห็นว่าเพิ่งเดินเพิ่งเดินมาถึงไฟก็เสร็จแล้ว
<laughs>
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ตกใจเหมือนกันเพื่อนเปิดไฟสวย
แต่
เพื่อนเปิดไฟสวยจัด เดี๋ยวรีบไปไหนก่อน เออจริงๆครับ มา เออแผนแล้วกันเกมนี้คือเกมเมื่อกี้จบไวเกินไป แค่นั้น เกมเมื่อกี้ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีจบเกมแล้ว
วอลไคเอ็กซอชิบหายแล้วไง เซมิล่าโกดด้วยสายสายอันเดอร์จัด
ตอนนี้อยากเล่นจุดตายยังเล่นละ <laughs> อยากเล่นจุดตายนะ
เอ็นเล่นล่างแดงก็ได้
มันกลัวไหมถามว่ากลัวไหมกลัว
กลัว
ใช่กลัวโอเคไม่เล่นละ เออ เดี๋ยวก็อาจจะทำคลิปว่าโลด้วยนะทุกคนแต่ว่า แต่ว่า รอแบบว่าได้เล่นก่อน เนี่ยบอกออมสินเอาโทษว่าให้มาเล่นวาโล
ไม่เล่น
<laughs> เป็นไรไม่เล่น
ไม่เล่นแล้ววาโลวาโลอ่ะ เหนื่อย
เหนื่อยร้ายเหนื่อยร้าย
อย่างน้อยอย่างน้อยเอลยังมีประสบการณ์เยอะกว่าแต่วาโลไม่ไหวอ่ะเจอแต่พวกปีศาจแมว
อืมแอลก็เจอปีศาจนะ
แค่เดินออกแค่ แค่เดินโผล่ไปนิดเดียวยิงกูหัวแตก
ก็จริงอยู่ ก็ปีศาจนะ
ไม่เอาอ่ะ
จริงอย่าไปเล่นเลย
สู้ไม่ได้ครับ ผมเป็นแค่ผมยอมเป็นเชียร์ลีดเดอร์ยังดียังยังดีกว่าเยอะเลย
เดี๋ยวเป็นเชียร์ลีดเดอร์อะไรก่อน
เชียร์เชียร์คนดูเชียร์อย่างเชียร์อย่างเดียวนะไม่ไม่เล่น
อ๋อ จะไปยืนเต้นเอากูหายวะเนี่ยแปลกๆรีเมรีเมคหรอ หรือดัก
คามิวไม่มาหรอ
ใช่อะไรสักอย่างดัก ใช่ไหม
น่าจะดักนะอ๋อเนี่ยเนี่ยกิจยอมแล้ว
ใช่เอาไม่ดัก เอ้ย คิดกูไม่เล่นก็ได้เกมเนี้ยไป